เป้าหมายสูงสุดเลยของเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยเขาอธิบายว่าเพื่อความยุติธรรมเพื่อความยุติธรรมใครทำอะไรคนนั้นก็ต้องไปชดใช้ในชาติต่อไปอะไรก็แล้วแต่ต้องไปชดใช้กรรมมันยุติธรรมไงทำผิดก็ต้องไปชดใช้ความผิดผมก็เลยยกตัวอย่างว่าสมมุตินะนะว่าเราเนี่ยนั่งอยู่ในบ้านสบายๆกับครอบครัวเราแต่ว่ามีตำรวจเนี่ยเข้ามาในบ้านเราบุกมาเลยนะมาจับเราบอกไปคุณทำผิดไปเข้าคุกซะคำถามมีอยู่ว่าเราจะถามอะไรตำรวจผมมันเซนถามพันคนก็ตอบเหมือนกันแล้วก็จะถามว่าผิดข้อหาอะไรแล้วถ้าตำรวจบอกไม่ต้อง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 อยากรู้ห้ามรู้ห้ามรู้ไม่จำเป็นต้องรู้ไปเข้าคุกกันแล้วกันเราจะว่ายังไงบอกเฮ้ยไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ยุติธรรมไม่ยุติธรรมใช้ไม่ได้ไม่ยุติธรรมเด็ดขาดเป็นไปได้ไงอยู่ดีมาจับยังไม่รู้เลยว่าผิดอะไรถูกไหมจับผมได้ไงจะเอาผมไปเข้าคุกได้ไงเอาผมไปลงโทษได้ยังไงเหมือนกันนะครับถ้าเราไปถามคนขอทานตามสะพานลอยอะคนพิการอ่ะคนพิการที่ขอทานอยู่ตามสะพานลอยหรือตามที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาพิการตาบอดหูหนวกอะไรก็แล้วแต่เราไปถามก็เฮ้ยนี่ขอโทษนะครับท่านท่านทำกรรมอะไรไว้ครับชาติที่แล้วถึงมาเป็นแบบนี้ถ้าเราไปถามถามวิชาการนะไม่ได้อะไรเขาจะบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนึกไม่ออกนึกเท่าไหร่ก็นึกไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมีมาเพื่อความยุติธรรมเนี่ยนะไม่ยุติธรรมเลยเพราะว่าคนทำผิดเนี่ยไม่รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองทำผิดอะไรยัดข้อหาให้เขาเลยเพราะฉะนั้นคนที่ตาบอดคนที่ทุกข์ทรมานยากจนในโลกเนี่ยที่ทุกข์ทรมานในรูปแบบต่างๆเนี่ยถ้าไปถามเขานะนี่นึกออกไหมทำทำกรรมอะไรชาติที่แล้วชาติก่อนๆหน้านี้เขานึกไม่ออกแสดงว่าไม่ยุติธรรมดูเหมือนจะยุติธรรมแต่สุดท้ายก็ไม่ยุติธรรมเพราะคนทำผิดยังไม่รู้เลยตัวเองผิดข้อหาอะไรไปทำอะไรผิดไว้ชาติที่แล้วเพื่อจะได้แก้ไขตัวเองเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่ตั้งคำถามได้ทำผิดอะไรระลึกชาติไม่ได้อย่ามาบอกบางคนระลึกได้ไม่ไม่ใช่ครับถ้าถ้าเป็นสัจธรรมเนี่ยต้องระลึกได้ ส่วนใหญ่หรือทั้งหมดโลกแล้วอ่ามันไม่ได้มีเวียนว่ายอะไรแต่เกิดแบบนั้นตั้งแต่ต้นแล้วเพราะมันไม่จริงตั้งแต่ต้นแล้วอ่ามันคือคำอธิบายที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่ออธิบายปรากฏการณ์ทั้งหลายที่มีมาบนโลกนี้ว่าทำไมมันมีคนจนคนรวยคนยากจนคนพิการคนคือสร้างคำอธิบายเพราะอธิบายไม่ได้ว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้เนี่ยทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ก็เลยต้องหาคำอธิบายโดยเขายังไม่ได้เจอคัมภีร์ที่แท้จริงไงคัมภีร์มันถูกเปลี่ยนแปลงไงแต่ถ้าเขาได้มาอ่านกุรอานเนี่ยทุกอย่างลงล็อกหมดเลยทุกอย่างจะลงล็อกหมดเลยอัตโนมัติหมดเลยนะครับถ้าได้อ่านคัมภีร์อัลกุรอานมันจะไม่ขัดแย้งนะครับคัมภีร์อัลกุรอานจะไม่มีสิ่งที่ขัดแย้งกันเลย
เกิดมาเนี่ยเพื่อมากอบโกยผลบุญไปสวรรค์ เกิดมาเพื่อกอบโกยมาสะสมผลบุญไปสวรรค์ไม่ใช่เกิดมาใช้ความผิดและไม่รู้ว่าตัวเองทำผิดอะไรด้วยในขณะเดียวกันเป็นบททดสอบไงมี choice ให้เลือกมากมายเป็นสิบเป็นพันคุณก็อยากจะเลือก choice ไหนบังคับด้วยสมัครใจด้วยอ่ะเลือกตามสบายหมายความว่าในขั้นตอนการสะสมเนี่ยมันจะเป็นการทดสอบไปในตัวไงเคยดูเขาเล่นเกมโชว์กันไหมตกลงนั่งเฉยๆได้เงินอ่ะคุณก็ต้องไปทำนู่นทำนี่ให้ภายในเวลาที่เขากำหนดใช่ไหมแล้วถึงจะได้เงินตอบแทนถูกไหมแค่นั้นนะอัลลอฮ์ก็สร้างมนุษย์มาแบบนี้แล้วคนเล่นก็มีกำลังใจโอ้ยยิ่งเหนื่อยยิ่งอะไรไปยอมเหนื่อยเว้ยยอมอะไรเว้ยยิ่งได้เงินเยอะเว้ยสะสมแล้วคุณก็มีกำลังใจ แต่จะเป็นยังไงอะถ้าบอกว่าคุณเกิดมาเพื่อชดใช้ความผิดที่คุณทำแล้วคุณก็ไม่รู้เลยคุณทำผิดอะไรมาก็คิดดูก่อนแล้วกันนะอันไหนมันจะมีกำลังใจอันไหนมันจะห่อเหี่ยวผู้ที่รับมุสลิมใหม่ถึงบอกไงว่ามันอิสลามนี่ชัดเจนรับแล้วมีกำลังใจเข้าใจไหมรับอิสลามแล้วมีกำลังใจไม่ห่อเหี่ยวแต่ถ้าคุณไปอีกเวอร์ชันหนึ่งคุณห่อเหี่ยวทันทีเลยคุณมึนทันทีเลยคุณขัดแย้งกันเละเทะไปหมดเลยคำสอนอื่นที่ไม่ใช่ที่มาจากอัลลอฮ์จะเจอความขัดแย้งกันอย่างมากมาย
آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت. لا إله إلا الله.